โดนแล้วนะครับ
มาหน้าดินเนี่ย
โดนแล้วโดนแล้ว
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของผมนะครับวันนี้พามาไม่ได้ไปกางเต็นท์นะ แต่จะพาไปลงเรือที่ระยองนะครับ สามวันสองคืนนี่ให้ดู นี่ครับ เรือไต่เปียกบ้านเพนะครับ ตอนนี้ก็สามโมงแล้วนะครับเดี๋ยว ตกหมึกกันก่อนแล้วก็จิกพรุ่งนี้นะครับ เจอกัน
รู้ว่าวันนี้บอกบอกที่อ๋ออ๋อปลาพี่เตย พี่เตยป่ะ
ต้นมีอะไรวะ ไม่หวานอะไรเนี่ย
มึงใครไม่บอกกู
อะไรวะเนี่ย คือแบบว่าเม็ดเดียวได้ทั้งปลา แต่มีรอยแก่แล้วหน่อยนึง
ตอนนี้ก็เริ่มตกหมึกกันแล้วนะครับนี่ หมูปัญหาเหยื่อนะ วันนี้ก็ โอ้ ห้าโมงสี่สิบเก้า
ไอ้ตะกร้าตะกร้าอยู่ไหนอะ
รู้ว่าหาไตอ่ะ
นี่โดนแล้วนะครับ
เอ๊ะมันได้หมูหอมอ่ะ
เยี่ยมาตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยให้พี่เตยดูนะมึงอันนี้เขาเรียกหมึกนะ
ไปไหนพี่
นี่เออนี่ตะกร้าอยู่นี่อ่ะ นี่
เอาไปเอากับข้าวไปเทหน้าบ้านพี่โอ๊คก่อนไหม
นี่นะครับหมึกหอมนะ
เดี๋ยวพี่พี่พี่บอกตกปลาไม่ไม่ขึ้นเนี่ยไม่ขึ้นวะ
ไม่เริ่มเลย
กลางน้ำ
ถูกปลา
เช้าเยอะ ตอนนั้นไปเที่ยวที่เนี่ย ไม่มีมี
มาแล้ว
ช้อน
หมดเดียวอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
โอ้ my god
มาแล้วหมึกหอม
โอ้ my god
ทำไมเก่งอย่างนี้อ่ะ
หลุดขาดหลุดขาด
เข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว
หลุดขาดหลุดขาด
นี่ได้แล้ว
แต่ตัวนู้นอ่ะ
แม่งพุ่งใส่เลย
ไปไป เอา เอาเข้าเลย เฮ้ยมันอยู่คนเดียวเลยว่ะ
ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการวันนี้ นี่ หมึกหอมนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว
ไม่มีลูกค้ามาจีบบ้างเหรอ
ปลา
ไม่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 รู้หรือว่า มันไม่อยู่ ไม่จะมีก็หลัง
คืนนี้อีกยาวไกลนะครับ
พี่ใหญ่บางเขนนะ
เดี๋ยวรอดูอีก โอ้โห เอาละ
มาพี่หยอดเลยขายนะ
น้ำได้เลยเหรอ
โดนตามเนี่ยไหนได้ เนี่ยเคี้ยวเลยอ่ะเคี้ยวเลย เคี้ยวเลยเลยเคี้ยวยาวด้วย เคี้ยวไม่ยอมเลิก
ออกสื่อได้ไหมเนี่ยยาวๆเนี่ย
ยาว
ได้
ไป เฮ้ยเยอะอยู่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลื่น น้ำลื่นเลยลื่น โอ้ยเยอะ
บานเลยนะ
เยอะว่ะ
บาบานเลยนะ
บานเลยเกียดบานเลยอ่ะ
เยอะเลย
อะไรพี่เตอร์พี่สองบอกว่า
เออเนี่ยเป็นรอยไอช่อน
รอยช่อนปีตัวเล็กๆเนี่ย เยอะอยู่นะ
เอาใส่น้ำมาก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ย
นี่ก็ สี่ทุ่มแล้วครับเดี๋ยวมาดูครอบหมึกอีกรอบหนึ่งนะ จบนี่แล้วก็ นอนละ เตรียมรอย้ายหมายนะครับ
โอ้ย ทั้งปลาทั้งหมึกเลย
มาเลยครับปลาทั้งหมึก
เยอะอยู่ เดี๋ยวได้ยัง
มาเลย เลอะเลยตัวนี้
ปลาเยอะจัด
เฮ้ย หมึกเยอะเนี่ยดูดิ เฮ้ยเนี่ยขึ้นเป็นแผ่นเลยอ่ะ
บานเลย
จริงเนี่ย หนาปึกเลยอ่ะ
มานะ
เฮ้ยเนี่ยเขาเราโกหก
เอาแล้ว หลักฐานมันฟ้องอยู่นี่
ก็เนี่ยมาดูหมึกดิ มาดูมาดูมาดู เมื่อกี้ไม่หนาอย่างเงี้ยมาดู พูดเล่นนะ
จะหาว่าไตหลอกอีก
แกกลัวหลอกเหรอ เนี่ยบานเลย
ไงล่ะ
อันนี้มาอันเก่าแล้ว
ไม่ใช่เฮ้ยอันเก่าหังไม่หนาอย่างงี้
เหรอ
เนี่ยหนาปึกแล้ว ได้ได้
เยี่ยมของ
เยอะแยะแล้ว
ก็คืนวันแรกก็
จอ
น่าจะจบเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู พรุ่งนี้แล้วกันครับพรุ่งนี้เช้าว่าจะเริ่มตกปลาแล้ว
ไม่สนใจเราหรอกมันโดน
เดี๋ยวเจอกันครับพรุ่งนี้เช้า นี่ครับบรรยากาศเช้านี้นะครับ หกโมงครึ่งเริ่ม ติดกันแล้วนะ
รถปลากินนะ ทำมันกระดุกกระดุกนะ
ไปพร้อมลุย
ช่วยวัดได้ไหม
มันกัดกัดไม่โดนตัวเบ็ดเลย กัดขาดครึ่งเลย
ไอพี่ตองใส่สลิงเลยเหรอ
อืม
สากว่าพี่ตอง
ปากเลย
สากเล็กสากเล็ก ใหญ่ป่ะ
ไม่ใหญ่หรอกเดี๋ยวเขาแขนเลยพี่
เข้าหำกูอ่ะ พี่เล็กกันได้เหรอ
เฮ้ย ไงสาก
ใหญ่พี่ตอง
เข้าแขน
มาอีกตัวแล้ว
ยานั้นยาขนมจีน ตอนนี้ก็ตัวทำลายเหยื่ออยู่
มาอีกแล้ว ลงไปปุ๊บมันกินเลยนะ นี่เราก็สายตกปลาเล็ก อุ้ย ปลาที
หยิบโทรศัพท์ให้หน่อยดิ ตรงที่นอนอ่ะ
นี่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 
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สากเอาเลยสากเว้ยไอ้สากเว้ย
ชิบหายแล้ว ร้อนว่ะ
ไม่มีลมเลย อย่าไปกลัวดิ
ใช่ใช่ใช่ดีมาก
ดีกว่าดีกว่าพี่โอ๊ตใช่ปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พลาดพิงพี่โอ๊ตทุกรอบเลย
มีอยู่ มึงตายอ่ะ เออมึงตาย
โอ้ยปลานั้นอะวงเบ้อเร่อเลยอะ
อืม
เราจิกยังไงไม่กินหลังเสียหลังทุก
นั่นน่ะดิ
นี่เจ๊มับเข้า ยอด
นู่นชั้นสองอยู่นู่น ได้
โดนแล้วนะครับ
มาหน้าดินเนี่ย
เฮ้ยอะไร
โดนแล้วโดนแล้ว
อะไรเขาเนี่ยโอ้ย
เอาแดงแล้ว
เหยื่อพี่โอ๊ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จิ้มกันไว้ กันไว้จิ้มกันไว้เฮ้ยไม่ต้องจิ้มแล้วงัดงัด ออกไปแล้ว
ค่อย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 เออแค่ไปแค่ไป
รีบไม่ต้องรีบ
เนี่ยพี่
ไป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  หมุนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วไอ้ตรงติดเข้ามา
สุดเลย
ตามตาม เนี่ยมันตามมาต้องโบยแล้วนะ เออ
มาแล้วนะครับโอ้ยลงไปอีกแล้ว อื้อหือ
หวานชื่นลื่นลม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หวานชื่นลื่นลมเลยนะ
เอออย่างนี้แหละ เบรกอย่าให้ให้ปากมันขึ้นมาแล้วกัน อย่าอย่าให้มันขึ้นมานะ
อย่าให้มันลอยอย่าให้มันลอย
อย่าให้มันลอยลอยแล้วมันสะบัดมันถึงจะหลุดเออมันพันอะไรพันไปเอ้าหมดแรง ระวังนะระวัง เอาขึ้นมาก่อนเป็นต่อ
ได้แล้ว
เอาวะเอาวะ เอานี่เราเซียนอินซีแล้วเหรอ
สิ
อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยากะทิปลาสากนะครับ ใครมาลงเรือไต่เปียกเนี่ย ต้องให้ไต่เขาทำเลยนะครับ อร่อยมาก
นี่ครับพี่โอ๊ตนักล่ากำลังแล่
แล่ แล่ปลาอยู่
อันนี้ปลาอะไรครับพี่
ปลาช่อน
แหม
ฝีมือใครครับฝีมือใคร
นันใน ดูหอนซิดที่เลนไหม
<laughs> นี่คนตกได้ครับ
ดูหอนซิดที่เลนได้ไหม
โอ้โหตัวใหญ่มาก
เล็ก
ผมบอกว่าใหญ่ไปก่อนสิพี่
เล็กสำหรับกูเล็ก
โอ้โห แหม อันนี้ซาซิมิใช่ไหมครับพี่
เออ
แล้วนะ รู้แล้วไหมพี่เต้ยเหนื่อย
ได้ป่ะปลาอยู่ไหนวะ